อ่าสวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะ อยู่กับ MaiTimetoRead แล้วก็มิสอะไร มิสฟองค่ะ ตอนนี้กำลังเดินกลับบ้านอยู่ที่ RCA นี่เลย เป็นย่านธุรกิจแล้วก็เป็นย่านสำนักงาน ตอนนี้เวลาสี่โมงสิบแล้ว นี่ มิสฟองเช็คเลยนาฬิกา <laughs> นี่นะคะ สภาพก็อาจจะเป็นอย่างที่เห็นนะคะ เป็น อ่า ไม่มีเครื่องสำอางแล้วเนาะ พอ เลิกงานแล้วหลังเลิกงาน
หยบแล้วค่ะ
สภาพก็อย่างที่เห็นค่ะ ขออภัยนะถ้าไม่มีแบบ เครื่องสำอาง ไม่มีทาปาก สภาพอาจจะ ไม่น่าดูเท่าไหร่แต่เนี่ยแหละค่ะชีวิตจริง อืม แดดส่องซะ นี่เลย ย่าน RCA เราสองคนมาจากโชสเบอรี่ค่ะกำลังจะกลับบ้าน เย้ <laughs> bye bye เดี๋ยวพรุ่งมันมันหลังเจอกันใหม่ bye bye มิสฟอง bye bye